สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องแหล่งข้อมูลที่น่าสนใจมากๆนะคะ เป็นเอกสารชุดร้อยภาพปริศนาธรรมค่ะ ซึ่งเป็นภาพจิตรกรรมลายรดน้ำ ศิลปะแบบโบราณเลยที่ใช้ทองคำเปลวบนพื้นรักสีดำอะค่ะ ภาพพวกนี้นะคะ เรียกว่าปริศนาธรรมก็คือเป็นภาพวาดเชิงสัญลักษณ์ ที่เอาไว้สอนหลักธรรมะ โดยเฉพาะสมัยก่อนที่บางคนอาจจะยังอ่านหนังสือไม่ออก มีมาตั้งแต่ยุคสุโขทัยนู่นเลยค่ะ จุดเด่นมากๆเลยก็คือมันไม่ใช่ภาพเล่าพุทธประวัติตรงๆนะคะ แต่แบบท้าทายให้เราต้องคิดต้องตีความหมายเชิงอุปมาอุปไมยที่ซ่อนอยู่ข้างใน
ใช่เลยครับ และภาพชุดนี้ที่เรากำลังพูดถึงกันชุดร้อยภาพเนี่ยนะครับ มาจากมณฑปที่วัดพระขาวจังหวัดอยุธยา ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานสรีระสังขารของหลวงปู่ทิมอัตตสันโตด้วย ภาพชุดนี้เลยไม่ใช่แค่งานศิลปะสวยๆนะครับ แต่เป็นเหมือนมรดกทางวัฒนธรรม และก็ภูมิปัญญาที่สำคัญมากๆของเราเลย
ค่ะ แล้วเป้าหมายที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็คือ อยากทำความเข้าใจว่าคนสมัยก่อนเขาใช้สัญลักษณ์ในภาพเนี่ยสื่อสารหลักธรรมที่มันดูซับซ้อนซ้อนให้เข้าใจง่าย ๆ ได้ยังไง แล้วทำไมวิธีนี้มันถึงยังน่าทึ่งอยู่จนถึงทุกวันนี้
ครับ ท่านพุทธทาสภิกขุเองก็เคยพูดถึงประโยชน์ของภาพปริศนาธรรมไว้น่าสนใจนะครับ มีอยู่ 4 ข้อหลักๆ ก็คือ 1. ช่วยให้เราเห็นในสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ได้เข้าใจธรรมะในมุมใหม่ๆ 2. ก็คือช่วยรักษาภูมิปัญญาของบรรพบุรุษไว้ไม่ให้มันสูญเปล่าไป 3. คือแสดงคุณค่าทางศิลปะวัฒนธรรมไทย แล้วก็ข้อ 4 เป็นวิธีสอนธรรมะที่ รวดเร็ว สนุกไม่น่าเบื่อด้วย เหมาะกับคนทุกยุคสมัยเลยครับ
งั้นเราลองมาดูตัวอย่างกันเลยดีไหมคะ มีภาพหนึ่งที่แบบเห็นแล้วชวนคิดมากคือภาพกบกินช้างค่ะ ในเอกสารเขาอธิบายว่ากบตัวเล็กๆเนี่ยนะ แทนเวทนาหรือความรู้สึกพื้นฐาน3อย่าง คือสุข ทุกข์ หรือเฉยๆ
ครับผม
ส่วนช้างตัวใหญ่เบอร์เริ่มเลย หมายถึงสัตว์โลกอย่างพวกเรานี่แหละค่ะ ที่แบบมัวเมาอยู่ในตัณหาหรือความอยากสามแบบ ก็คืออยากในกาม อยากให้มันมีอยู่ อยากให้มันดับไป เหมือนมีน้ำสามสระอยู่ในท้องช้างเลย ตรงนี้น่าทึ่งนะคะ คือภาพมันชี้ว่าสิ่งเล็กๆ อย่างแค่ความรู้สึกเนี่ย กลับมีพลังมากพอที่จะครอบงำสิ่งใหญ่ ๆ อย่างกิเลสตัณหาของคนเราได้
ถูกต้องครับ แล้วภาพนี้ไม่ได้อยู่เดี่ยวๆนะครับ มันเชื่อมโยงกับหลักธรรมสำคัญเลยคือ ปฏิจจสมุปบาท หรือวงจรแห่งเหตุปัจจัยที่อธิบายว่าทุกข์มันเกิดจากอะไร เป็นทอดๆไปเหมือนปฏิกิริยาลูกโซ่นะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
ภาพกบกินช้างที่แทนเวทนาเนี่ย พอมันเกิดขึ้นแล้ว มันก็ก่อให้เกิดตัณหาหรือความอยาก ซึ่งก็จะนำไปสู่อุปาทาน คือความยึดมั่นถือมั่น อันนี้แสดงด้วยภาพงูกินกบครับ
อ๋อ ต่อเนื่องกันไปเลย
ใช่ครับ ต่อไปก็เป็นภพหรือการมีอยู่ ก็จะเป็นภาพนกกินงู แล้วก็เกิดเป็นชาติ การเกิดในภาพนกเกาะต้นอ้อ ซึ่งต้นอ้อมันก็แบบ ดูเปราะบางไม่มีแก่นสารอะไร
ค่ะ
สุดท้ายวงจรนี้ก็นำไปสู่ความเสื่อมสลาย คือเกิดแก่เจ็บตาย เหมือนภาพหนูสี่ตัวกัดรากต้นอ้อนะครับ ภาพชุดนี้เลยทำให้เราเห็นภาพรวมของวงจรทุกข์ที่มันขับเคลื่อนไปเรื่อยๆ ไม่หยุดเลย แล้วเราก็อยู่ในนั้นด้วยชัดเจนมากครับ
โห ลึกซึ้งมากค่ะ นอกจากหลักธรรมแบบนี้แล้วในชุดภาพก็ยังมีหมวดอสุภกรรมฐานด้วยใช่ไหมคะ เห็นว่าเป็นภาพที่ 14 ถึง 23 เป็นภาพซากศพในสภาพต่างๆ เลยตั้งแต่แบบเริ่มเน่าพอง ไปจนเหลือแต่กระดูกก็มี
ครับ
จุดประสงค์หลักๆ ก็คือ ใช้เป็นเครื่องมือในการเจริญกรรมฐาน สอนให้เราพิจารณาความไม่งาม ความไม่เที่ยงของร่างกาย เพื่อจะได้คลายความยึดติดในรูปกายภายนอก อาจจะดูเป็นภาพที่แรงนิดนึงนะคะ แต่ก็มีเป้าหมายชัดเจนเพื่อการปฏิบัติธรรม
ใช่ครับ เป็นการกระตุ้นให้เห็นความจริงของร่างกายแบบตรงๆเลย ไม่ต้องอ้อมค้อม ก็เพื่อลดความหลงไหลในรูปร่างหน้าตา หรือว่าไปยึดมั่นว่าร่างกายนี้มันเป็นของเราจริง ๆ อะไรทำนองนั้นครับ
นอกจากภาพวาดแล้ว เอกสารยังเล่าถึงปริศนาธรรมแบบที่เป็นคำพูดด้วยนะคะ ที่หลวงปู่ทิมซึ่งสรีระท่านอยู่ที่วัดพระขาวนี่แหละ ท่านมักจะใช้สอนบ่อยๆ อย่างเช่น ปริศนาที่ว่า 4 คนหาม 3 คนแห่ คนเดียวนั่งแม่แคร่2 คนเดินตามหน้าตามหลัง
อ๋อ คุ้นๆครับผม
ค่ะ ท่านก็อธิบายว่า 4 คนหามก็คือธาตุ4ดินน้ำลมไฟที่ประกอบเป็นร่างกายเหล่านี้เอง 3 คนแห่ก็คือกิเลส โลภโกรธหลง คนเดียวนั่งแคร่อันนั้นคือจิตของเรา ส่วน2คนที่เดินตามก็คือกรรมดีกับกรรมชั่วที่เราทำไว้
ชัดเจนเลยครับ
ท่านยังใช้ตอนรดน้ำศพสอนเรื่องความตายด้วยนะคะว่า ทุกคนมามือเปล่า ตอนไปก็ไปมือเปล่า ไม่มีอะไรติดตัวไปได้เลยจริง ๆ นอกจากบุญกับบาป
ครับ อันนี้เป็นคำสอนที่เตือนสติได้ดีมากๆเลย แล้วก็มีคำแนะนำที่สำคัญมากนะครับ จากในเอกสารสำหรับคนที่ศึกษาภาพชุดนี้ เขาแนะนำว่าควรจะดูภาพปริศนาธรรม แล้วลองคิดตีความหมายด้วยปัญญาของตัวเองดูก่อน เพราะว่าการตีความเนี่ยมันอาจจะมีได้หลายแง่มุมเลยครับ ขึ้นอยู่กับพื้นฐานความรู้หรือมุมมองของแต่ละคน
อืม ค่ะ
การที่เราได้ขบคิดพิจารณาด้วยตัวเองนี่แหละครับ คือหัวใจสำคัญเลย ที่จะทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดจากการดูภาพพวกนี้
สรุปแล้วนะคะ สิ่งที่เราได้คุยกันจากแหล่งข้อมูลวันนี้ ก็คือภาพปริศนาธรรมเนี่ยเป็นมรดกที่ล้ำค่ามากๆ ทั้งทางศิลปะแล้วก็ทางปัญญาเลย มันแสดงให้เห็นถึงวิธีที่ชาญฉลาดมากของบรรพบุรุษเรา ในการสื่อสารหลักธรรมที่ลึกซึ้ง ผ่านสัญลักษณ์ที่กระตุ้นให้เราต้องหยุดคิด ต้องตีความไม่ใช่แค่รับข้อมูลไปเฉยๆ
ใช่เลยครับ และถึงแม้ว่าในยุคปัจจุบันเนี่ย คนส่วนใหญ่จะอ่านออกเขียนได้แล้วก็ตามนะครับ แต่วิธีการสอนธรรมะผ่านภาพที่มันชวนให้ขบคิดแบบนี้ ก็ยังคงมีคุณค่าแล้วก็น่าสนใจอยู่เสมอ เป็นอีกช่องทางในการเรียนรู้ที่ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ตัวหนังสืออย่างเดียวนะครับ
จริงด้วยค่ะ ก็น่าคิดต่อนะคะว่า ในยุคที่ข้อมูลข่าวสารมันถาโถมรวดเร็วแล้วก็เยอะแยะมากมายอย่างทุกวันนี้ การใช้สัญลักษณ์หรืออุปมาอุปไมยเพื่อสื่อสารแนวคิดที่ซับซ้อนซ้อน เหมือนที่บรรพบุรุษเราทำผ่านภาพปริศนาธรรมเมื่อหลายร้อยปีก่อน เราจะสามารถนำมาปรับใช้อย่างไรได้บ้างคะ เพื่อจะส่งเสริมความเข้าใจที่มันลึกซึ้งขึ้น หรือว่ากระตุ้นการคิดวิเคราะห์ในบริบทการเรียนรู้หรือการสื่อสารในปัจจุบันของเรา
เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากครับ น่าจะลองนำไปคิดต่อยอดกันได้อีกเยอะเลย